เรามีวิธีห่อ GYOZA ญี่ปุ่นมาฝากด้วยกันสองแบบค่ะ แบบแรกจับจีบทั้งสองฝั่งมาตรงกลางค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมแผ่น GYOZA แบบกลมค่ะ ใช้ช้อนตักไส้ขึ้นมา ประมาณเกือบๆหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้จุ่มน้ำทาไปรอบๆขอบค่ะ พับครึ่งนะคะ ใช้นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วโป้งกดกลางแผ่นไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆพับจับจีบเข้ามานะคะ ทีละฝั่งค่ะ ใช้นิ้วชี้กดไส้ไว้นะคะ ไม่ให้ทะลักออกมาค่ะ เสร็จแล้วก็กดขอบนะคะ กดให้แน่นค่ะ วางไว้บนจานนะคะ กดซ้ำอีกครั้งให้ได้ฐานที่เรียบตรงค่ะ แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้นะคะ ปิดฝาไม่ให้โดนลมค่ะ แบบที่สองค่ะ จับจีบมาทางเดียวกันทั้งหมด แบบนี้เราใส่ชีสเพิ่มไปนิดน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นถึงความแตกต่างค่ะ แล้วก็ตักไส้วางลงไป ใช้นิ้วนะคะ จุ่มน้ำทาไปรอบๆเหมือนเดิมค่ะ พับครึ่งนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ จุ่มน้ำทาไปเฉพาะด้านหน้านะคะ เล็กน้อยค่ะ ใช้นิ้วโป้งจับจีบนะคะ เฉพาะฝั่งเข้าหาตัวค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะคะ กดนะคะ กดไว้ไม่ให้ไส้ทะลักออกมาค่ะ ค่อยๆจับจีบไป จีบมากจีบน้อยตามชอบเลยค่ะ พอจับจีบไปทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็กดให้แน่นค่ะ วางไว้บนจานนะคะ กดให้ฐานตรงเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่กล่องปิดฝาให้สนิทนะคะ พร้อมนำไปทำ GYOZA ย่างหรือ GYOZA ทอดน้ำค่ะ